ปัจจุบันนะครับวัสดุที่ใช้มุงหลังคาเนี่ยมีหลากหลายชนิดนะครับอืมก็ จะขอแนะนำสัก ห้าวัสดุหลังคาที่ยอดนิยมในปัจจุบันละกันนะครับ หลังคาประเภทแรกเนี่ยเป็นหลังคาคอนกรีต หรือหลังคากระเบื้องคอนกรีตนะครับเป็นวัสดุที่ยอดนิยมเลยสำหรับงานหมู่บ้านจัดสรร ถ้าใครเคยเข้าไปในหมู่บ้านจัดสรรหรือไปซื้อหรือไปดูเนี่ยเราก็ หมู่บ้านพวกนี้คงหนีไม่พ้นที่จะต้องใช้หลังคาประเภทนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีความสวยงามแล้วก็สามารถป้องกันความร้อนได้ดีแถมยังมีความทนทานนะครับแล้วก็แข็งแรงเป็นอย่างมากแต่ก็มีข้อเสียนะครับของเรื่องน้ำหนักของแผ่นครับแผ่นหลังคาต่อไปเป็นหลังคาลอนคู่หรือหลังคากระเบื้องไตลอนซึ่งเป็นวัสดุที่ยอดนิยมเป็นอันดับรองๆลงมาจากกระเบื้องหลังคาคอนกรีตนะครับเพราะว่าหลังคาประเภทนี้ติดตั้งง่ายมีสีสันที่สวยงามแล้วก็มีน้ำหนักต่อตารางเมตรเนี่ยที่เบากว่าหลังคาคอนกรีต สองถึงสาม เท่าตัวเลยแต่หลังคาชนิดนี้ป้องกันความร้อนได้ไม่ค่อยดีนักหากต้องการป้องกันความร้อนให้ได้ด้วยเนี่ยใกล้เคียงกับหลังคาประเภทแรกอ่ะเราจะต้องมีการติดตั้งฉนวนกันความร้อนเพิ่มเติมลงไปที่บนฝ้าเพดานนะครับส่วนในเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยต่ำกว่าหลังคากระเบื้องคอนกรีตแต่ราคาเนี่ยมันก็ถูกกว่ามากเช่นกันนะครับหลังคาประเภทต่อไปนะครับอันนี้เป็น หลังคาที่ทุกคนเนี่ยน่าจะเจอพบเห็นกันได้มากเป็นพิเศษในปัจจุบันเลยมันก็คือหลังคาเหล็กหรือหลังคาเมทัลชีทนั่นเองแผ่นหลังคาเหล็กหรือหลังคาเมทัลชีทเนี่ยครับเป็นวัสดุที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมานะมีอัตราการใช้เนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆเดิมทีเนี่ยหลังคาประเภทนี้เอาไว้ ใช้ในงานก่อสร้างงานโกดังหรืองานโรงงานใหญ่ๆนะฮะเพราะว่าเขาต้องการความรวดเร็วในการมุงนะหลังคาประเภทนี้ก็จะได้ข้อดีในจุดนี้แต่ต่อมาเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาคุณสมบัติต่างๆแล้วก็เออเข้ามาทำตลาดในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้น มันก็ทำให้ได้รับความนิยมในการนำมาดัดแปลงสร้างบ้านกันมากขึ้นนะครับ แผ่นเนี่ยก็มีความยาวมันสามารถลดโอกาสการรั่วซึมของน้ำได้ดีเพราะว่ามันไม่ต้องเวลาติดตั้งมันไม่ต้องต่อแผ่นนะฮะแล้วก็มีน้ำหนักที่เบามีความแข็งแรงแล้วก็ความทนทาน มีสีสันให้เลือกมากมาย แต่ปัญหาของแผ่นหลังคาชนิดนี้นะครับก็มันจะมีเรื่องของความร้อนแล้วก็มีเรื่องของเสียงดังเวลาที่ฝนตกเพราะว่าแผ่นหลังคาเหล็กนะครับจะเก็บความร้อนไว้สูงกว่าหลังคาทั้งสองแบบที่พูดไปก่อนหน้า แล้วก็ด้วยความบางของแผ่นหลังคาเนี่ยเวลาที่ฝนตกเนี่ยเสียงจะดังมากเลย วิธีการแก้ไขนะครับก็แนะนำให้เลือกใช้แผ่นหลังคาที่มีการติดฉนวน พี ยู ที่หนาๆเนี่ยหรือประเภทฉนวน พี อี ก็ได้มันก็จะบางลงหน่อยฉนวนทั้งสองประเภทเนี่ยมันก็สามารถช่วยลดความร้อนได้แล้วก็ช่วยลดเรื่องเสียงดังได้อีกด้วยนะครับหลังคาชนิดต่อไปนะครับชนิดที่สี่และ เป็นหลังคากระเบื้องดินเผา หลังคาดินเผาเนี่ยหรือกระเบื้องว่าวจะเรียกว่าเป็นกระเบื้องแบบโบราณก็ไม่ผิดเพราะว่ามันมีความสวยงามแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ได้ความคลาสสิกนะครับรูปลอนเนี่ยก็ยกสูงบ้างหรือเป็นแบบเรียบบ้างก็แล้วแต่จะนำไปใช้งานแต่ในปัจจุบันเนี่ยหลังคาชนิดนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นตามบ้านเรือนทั่วไปนะครับส่วนมากก็จะพบเจอตามวัดหรือรีสอร์ทที่ มีการทำแบบว่าเออเป็นบ้านทรงไทยอะไรเงี้ยก็จะมี มีให้เห็นในช่วงนั้นนะครับ แผ่นหลังคาชนิดสุดท้ายละชนิดที่ห้านะครับเป็นหลังคาพลาสติกก็เป็นหลังคาพลาสติกประเภท เอ พี วี ซี ยู พี วี ซี แล้วก็มี SPVC เป็นหลังคาที่ได้รับความนิยมเพราะผลิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้หลังคาเมทัลชีทเพราะว่าตัวแผ่นหลังคาประเภทนี้มันจะมีความสวยงามทั้งสองด้านเลยเราไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งฝ้ามาปิดบังใต้หลังคานะครับมันก็สามารถติดตั้งกับแปได้เลยดูเรียบร้อยสะอาดตาแต่ก็แลกมาด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงระดับหนึ่งเป็นไงกันบ้างครับห้าวัสดุประเภทหลังคาที่ยอดนิยมในปัจจุบันเลยนะครับก็ สามารถเอาไอเดียหรือแบบเกร็ด ตรงนี้ไปเลือกใช้ให้กับ บ้านของเราหรือว่าพื้นที่ที่เราจะไปเลือกไปใช้งานเนี่ยให้มันเหมาะสมนะครับก็ทั้งงบประมาณแล้วก็เรื่องดีไซน์สามารถไปเลือกใช้กันนะครับ สามารถกดติดตามแล้วก็รับข่าวสารดีๆในช่องทางของเราได้นะครับตามลิงก์นี้เลย